คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันจันทร์ที่ 24 มกราคมนะครับผมมาสรุปข้อมูลอัปเดตให้ใหม่นะครับขออภัยคลิปก่อนหน้านี้สำหรับที่ประชุมครม.ได้มีการสรุปมาแล้วนะครับคนละครึ่งเฟส 4 แล้วก็การเพิ่มเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนละครึ่งในเฟสที่4เนี่ยนะครับจะได้คนละ 1,200 บาทย้ำว่าคนละ 1,200 บาทนะครับรัฐบาลก็สนับสนุนให้ต่อวันไม่เกิน150 บาทเหมือนเดิมจะแบ่งเป็นอย่างนี้คนเก่ากับคนใหม่คนเก่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ให้เข้าไปยืนยันสิทธิ์ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายนนะครับก็ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับก็ให้เงินแค่ 1,200 บาทนะครับส่วนคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ให้ไปที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com แล้วก็ไปลงทะเบียนคนที่ลงทะเบียนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ใช้ไปจนถึง 30 เมษายนนะฮะตลอดระยะเวลาโครงการนะครับรัฐบาลให้เพียงแค่ 1,200 บาท ไปดูอีกโครงการหนึ่งก็คือการเพิ่มเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะเพิ่มให้เดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็คือตั้งแต่กุมภามีนาและก็เมษายนนะครับใครที่เคยได้เดือนละ 200 บาทก็จะเป็น 400 ใครที่เคยได้เดือนละ 300 บาทก็จะเป็นเดือนละ 500 บาทนั่นเองยังไงฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนี่เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดครับ คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันจันทร์ที่ 24 มกราคมนะครับผมมาสรุปข้อมูลอัปเดตให้ใหม่นะครับขออภัยคลิปก่อนหน้านี้สำหรับที่ประชุมครม.ได้มีการสรุปมาแล้วนะครับคนละครึ่งเฟส 4 แล้วก็การเพิ่มเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนละครึ่งในเฟสที่4เนี่ยนะครับจะได้คนละ 1,200 บาทย้ำว่าคนละ 1,200 บาทนะครับรัฐบาลก็สนับสนุนให้ต่อวันไม่เกิน150 บาทเหมือนเดิมจะแบ่งเป็นอย่างนี้คนเก่ากับคนใหม่คนเก่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ให้เข้าไปยืนยันสิทธิ์ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายนนะครับก็ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับก็ให้เงินแค่ 1,200 บาทนะครับส่วนคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ให้ไปที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com แล้วก็ไปลงทะเบียนคนที่ลงทะเบียนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ใช้ไปจนถึง 30 เมษายนนะฮะตลอดระยะเวลาโครงการนะครับรัฐบาลให้เพียงแค่ 1,200 บาท ไปดูอีกโครงการหนึ่งก็คือการเพิ่มเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะเพิ่มให้เดือนละ200 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนก็คือตั้งแต่กุมภามีนาและก็เมษานะครับใครที่เคยได้เดือนละ200 บาทก็จะเป็น400ใครที่เคยได้เดือนละ300 บาทก็จะเป็นเดือนละ500 บาทนั่นเองยังไงฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนี่เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดครับ